สวัสดีครับนะวันนี้พบกับพวกเราอีกรอบแล้วกันนะ วันนี้ใส่แว่นมากันแถวเลยนะ พี่วิทย์วันนี้น่ารักนะ
มัดผมไหม
มัดผมทำไม <laughs> จริงๆมันปิดผมยาวนะอ่ะต่อไปนี้ก็ดีกว่าสนุกสนุกแล้วกันนะ อ่ะลองฟังกันดูนะสำหรับเด็กๆที่ชอบเล่นรถของเล่นนั่นเองวันนี้นะ พอครับพอจำได้ไหมในวันที่ผมนั้นเป็นเด็ก ขับรถคันเล็กคันโปรดนั้น สุขใจอยู่บนถนนที่มีในจินตนาการ แค่ไข ลานแล้วให้วิ่งไป จนวันที่เห็นเพื่อนมีคันใหม่ เป็นรถที่วิ่งไกล และเร็วกว่าพอจำได้ไหมผมทำในวันนั้นเพื่อของที่ผมปรารถนาผมร้องผมงองแงจนกว่าพ่อตามใจมันแค่ทำน้ำตาให้ไหลแค่ร้องไห้ดังๆเท่านั้นก็ได้ทุกอย่างที่ต้องการ ได้มีรถของเล่นที่เหมือนกับเพื่อนเขากัน ก็รู้พอทนไม่นานที่เห็นผมเสียใจ ผ่านมาก็เริ่มสงสัยว่าตัวกับใจโตเกินวัยหรือเปล่า ก็นี่คือเงาหรือใจมันใหญ่ไป พอ ว่าความรักนั้นมาเติมเต็มที่ว่างในใจ อยากรู้มีใครที่ไหนหรือเปล่า ก็เมื่อได้เห็นเพื่อนเขารักกัน อย่างนั้นผมควรจะ ยินดีให้แต่ว่าปัญหาเพราะว่าเธอคนนั้นผมรักของผมยังมากมายและผมต้องทำยังไงให้เขาถึงกัน มันต้องใช้น้ำตาแค่ไหนต้องร้องไห้กี่ครั้ง ให้เขาและเธอทิ้งขว้างความรักแล้วเลิกลา ให้เธอเห็นว่ารักของผมให้เธอได้มากกว่าต้องใช้สักกี่น้ำตาให้เธอเห็นใจ ที่เคยบอกว่าให้รักใครไป สุดท้ายก็ได้เหมือนเดิมกลับคืนมา แต่เอาจริงๆนั้นมันมีราคา ที่บางทีพื้นใจก็ไม่มีความหมายทุ่มเทเท่าไรก็ไม่ยอม ใครและผมต้องทำยังไงเพราะช่วยผมที บอกได้ไหม ว่ามันต้องใช้ ให้เขาและเธอที่ความรักแล้วเลิกลา ให้เธอเห็นว่ารักของผม ต้องใช้สักกี่น้ำตาให้เธอเห็นใจ ว่ามันต้องใช้ ให้เขาและเธอที่ความรักแล้วเลิกลา ให้เธอเห็นว่ารักของผมให้เธอได้มากกว่า ต้องใช้สักกี่น้ำตาให้เธอเห็นใจ สุดท้ายมันคือราคา ที่เธอไม่สนใจ จบลงแล้วสำหรับรถของเล่นนั่นเอง มันคือราคาที่ เราไม่สนใจ
ทำไมต้องเหมือนเด็กนะ
เหมือนเด็กกันเลยนะแต่ละคนนะ